ตอนที่สี่เรื่องจริงหรือความฝัน อ่าชิบหาย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันยังฝันอยู่เหรอ ดังสุภาษิตที่ว่าเราคิดกลางวันฝันตอนกลางคืน ไม่คิดว่าจะได้เห็นความฝันที่เหมือนจริงขนาดนี้ ถ้านี่คือความฝันจริง มันก็จะเปลี่ยนไปตามใจของผม ฉันไม่เห็นเธอ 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 ไม่หายไป เอ๋ ให้ตายเถอะ อาจเป็นเพราะฉันเหนื่อยเกินไป เลยออกจากความฝันนี้ไม่ได้ใช่ไหม จำได้แล้ว ฉันจำได้ว่าเคยอ่านผ่านตามาก่อน ว่าถ้าอยากรู้ว่าฝันอยู่หรือเปล่า ก็ให้ลองหักนิ้วตัวเองไปด้านหลังดู ถ้านี่คือความฝัน มันก็จะขยับนิ้วไปข้างหลังได้สบายๆ แล้วก็ไม่ต้องเจ็บ อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ คุณกำลังทำอะไรน่ะ บ้าเอ้ย นี่มันไม่ใช่ความฝันเหรอ นี่นี่มันไม่ใช่ความฝัน มันคือเรื่องจริง เธเธอ เธอมาที่นี่ทำไม ให้ตายเถอะ ผีตัวนี้ตามฉันกลับมาถึงที่นี่เลย เธอตามมาเพื่อฆ่าฉันงั้นเหรอหืม นี่มันดูเหมือนว่า เธอไม่ได้จะมาเพื่อฆ่าฉันนะ
ฉันมาที่นี่เพื่อพบคุณ
เอ๊ะ ทำไมเธอถึงอยากเจอฉันล่ะ เราไม่รู้จักกันนี่นะ
สามีของฉัน
บ้าชะมัด สถานการณ์แปลกประหลาดนี้มันอะไรกัน หรือว่าเธอจะคิดว่าฉันเป็นสามีของเธอ
คงไม่ใช่ว่าคุณลืมเรื่องนั้นไปแล้วหรอกนะ
อันที่จริงแล้วเมื่อคืนฉัน เธอเธอเธอน่ากลัวจริงๆ ฉันต้องเอาตัวรอดก่อน แน่นอนฉันไม่มีทางลืมเธอหรอก เออ เธอชื่อ
เจียงหลี่
อ่ะ ใช่แล้ว จิงหลี่ <sighs> ฉันรอดแล้ว ฉันคงโดนฆ่าแน่ๆ ถ้าฉันไม่พูดแบบนั้น แต่ผีตนนี้ เธอก็สวยมากจริงๆ อ่า เป็นเพราะฉันโสดมานานเกินไปหรือเปล่า ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าฉันจะมีความรู้สึกแบบนี้กับผี อ้ำเธอมาที่นี่ได้ยังไงน่ะ ที่นี่อยู่ห่างจากสุสานเจ้าหญิงตั้งสิบกว่ากิโลเลยนะ
อืม ใช่แล้ว
เฮ้ย เธอหายไปไหนซะแล้ว
ฉันอยู่ข้างในร่างกายคุณ
ว้า
อ๋อ
เธอค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ดูเหมือนว่า เธอจะไม่มีเจตนาร้ายต่อฉันเลย ระวัง ทำไมเธอถึงไม่เปลี่ยนชุดล่ะ ดูท่าจะขยับตัวยากนะ หืม อ๋อ นี่คือคาถาที่ฉันเคยได้ยินมาก่อนใช่ไหม ฉันบอกให้เธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ใช่ให้แก้ผ้าออกให้หมดนะเฮ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป แปลไทยโดย เพจกินมะม่วงแล้วง่วงนอน